สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสกลฉายศรีลักษณ์กุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาค่ะ ปีนี้ได้ Good Doctor เป็นปีที่ 2 ค่ะ
คุณหมอมีวิธีการอย่างไรในการรักษาและคงไว้ซึ่งการเป็น Good Doctor
หมอทำทุกๆอย่างเหมือนเดิมค่ะ แต่ที่เพิ่มเติมพยายามลดข้อผิดพลาดของตัวเอง หรือที่เราได้ยินคำว่า human error ก็พยายามมีสติมากขึ้น มีสมาธิมากขึ้น ทวนสอบมากขึ้น ย้ำคิดย้ำทำมากขึ้นค่ะ
คุณหมอคิดว่า behavior ที่ดี 3 ข้อที่ถือเป็นจุดเด่นของคุณหมอมีอะไรบ้าง
ข้อแรกหมอว่าหมอเป็นคนที่มีทักษะการสื่อสารที่ดีค่ะ หมอสามารถเป็นผู้ฟังที่ดี และสามารถที่จะอธิบายเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่าย ๆ ได้ค่ะ ข้อ 2 หมอเป็นคนไม่มีอัตตาค่ะ ไม่มีอีโก้ เป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วทำให้หมอสามารถที่จะเปิดรับความรู้ใหม่ ๆ เข้ามาได้ หมอเชื่อว่าคนที่ไม่มีอัตตาจะทำให้เราเก่งขึ้นค่ะ ข้อ 3 หมอเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณ โดยเฉพาะพ่อแม่ครูอาจารย์ ซึ่งถ้าไม่มีคนกลุ่มนี้ ก็อาจจะไม่มีหมอณวันนี้ค่ะ
ถ้ามีโอกาสบอกเพื่อนหมอด้วยกัน คุณหมอจะแนะนำ BDMS ให้เพื่อนๆ ได้รู้จักในแง่มุมใดบ้าง
สำหรับ BDMS นี่จะนึกถึงคำอยู่ 2 คำค่ะ คือคำว่าระบบกับคำว่ามาตรฐาน คำว่าระบบคือ BDMS เนี่ยเขาวางระบบไว้ให้หมอรองรับการรักษาหรือการตรวจคนไข้ที่ดี เปรียบเสมือนบ้านที่มีโครงสร้างที่แข็งแรง มีระบบน้ำระบบไฟที่ดี ส่วนมาตรฐาน BDMS มีมาตรฐานทั้ง HA และ JCI โดยเฉพาะที่โคราชตอนนี้ได้มาตรฐาน JCI แล้วทำให้หมอสามารถดูแลคนไข้ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นถ้าเป็นคำง่ายๆของ BDMS หมอก็คิดถึงบ้านที่มีโครงสร้างที่แข็งแรง สวยพร้อมอยู่ได้อย่างสบายใจค่ะ
คุณหมอคิดว่าความวิตกกังวลและความต้องการของผู้ป่วยหรือญาติคืออะไร และคุณหมอจะช่วยลดความวิตกกังวลเหล่านั้นได้อย่างไร
ปีที่แล้วหมอพูดถึงใจเขาใจเรา ปีนี้หมอมองว่าความวิตกกังวลของญาติไม่มีวันหมดไป ถ้าตัวโรคของเขาไม่มีวันสิ้นสุด ด้วยความที่เป็นหมอเด็กหมอจะเผชิญกับความวิตกกังวลของคุณพ่อคุณแม่เป็นหลัก ส่วนใหญ่หมอก็จะใช้วิธีการให้คุณพ่อคุณแม่รู้ล่วงหน้าว่า ลูกเขาจะเจอกับอะไร ลูกเขาจะต้องเจ็บตัวแบบไหน ซึ่งการที่เขาได้รู้ล่วงหน้าจะสามารถทำให้เขาเข้าใจตัวโรคและลดความวิตกกังวลลงได้ในระดับหนึ่ง เช่น สมมติว่าลูกเป็นไข้เลือดออก หมอก็จะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าคุณจะมีไข้อยู่ประมาณ 7 วัน ลูกจะต้องเผชิญกับการเจาะเลือดเจ็บตัว คุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยหมอในการปลอบลูก แล้วเราจะผ่านเรื่องพวกนี้ไปด้วยกัน ส่วนในเรื่องเวลชาย พ่อแม่ก็จะกังวลกับเรื่องของพัฒนาการ ซึ่งหมอก็จะบอกเขาล่วงหน้าว่าเขาจะเจอเหตุการณ์แบบไหน เขาจะต้องดูแลลูกเขาแบบไหน เขาจะต้องกระตุ้นลูกเขาแบบไหน จนกว่าพัฒนาการเด็กจะครบที่ 2 ขวบ เมื่อพัฒนาการของเด็กอายุ 2 ขวบ หมอก็จะให้กำลังใจพ่อแม่ว่าเนี่ยที่ผ่านมา 2 ปีเราทำได้ดีแล้ว ขอบคุณสำหรับรางวัล Good Doctor เป็นปีที่ 2 หมอภูมิใจกับรางวัลนี้นะคะ และปีหน้าหมอจะพยายามทำให้ได้เป็น Good Doctor ปีที่ 3 ค่ะ